สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก อ่า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาดูผลของวันที่ สิบห้า กันก่อนเนาะ ค่อยดูตัวใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์มาติดต่อสอบถามแอดได้นะคะ อ่า แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางหน้าช่องแอดก็ลงเฉพาะฮานอยไทยลาวเนาะ ลาวก็ลงเฉพาะลาวพัฒนานะคะ แต่ในกลุ่มแอดลงทั้งหุ้นนะคะ หุ้นเช้าบ่ายถึงดาวโจนส์ ห้าลาวนะคะ ห้าลาวก็มีลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์ ลาวสามัคคี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ อ่า รอบดึกก็จะมีดาวโจนส์กับสามรัฐเนาะพี่น้องจ๋า อ่า สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ อ่า สำหรับสายหุ้นนะคะ อ่า ลาวทีวีก็มีนะคะพี่น้องจ๋า อ่า สนใจแอดมาติดต่อสอบถามได้นะคะ อ่า มาตามต่อกันที่ฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋า แอดเน้นให้ไปสามคู่เนาะ ชุดกันสี่คู่นะคะ แล้วก็ อ่า สูตรนี้แอดก็จับสามตัวให้ด้วยเนาะ อ่า ชื่นชอบสูตรไหนก็สามารถตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ละท่านแต่ละคนก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะ อ่า แอดก็จะมีสูตรเม็ดเดียวเนาะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ มีสูตรเม็ดเดียว ชุดสองตัวบนล่างที่เป็นตารางนะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้าย ชุดโค้งสุดท้ายนี้แอดจะลงประมาณ อ่า เที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายบ่ายสองประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูผลกันก่อนเนาะ ค่อยดูตัวใหม่นะคะ ผลที่ออกนะคะ นอยเฉพาะกิจก็คือ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ นะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ย ตรงนี้ถ้าเป็นแปดเราก็ยังจะได้ตูดเนาะ แต่ว่า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ที่แอดให้ตัด มีใครได้ตัดไหมเนาะ ถ้าตัดไปก็คงได้ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ล่าง หกเจ็ดหกเจ็ด นี้แอดหลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ เจ็ดสองศูนย์ แอดมี ศูนย์สอง นะคะ พี่น้องจ๋า เข้าที่ตัวกลับเนาะ ดู ถ้าตรงนี้เราเป็นสอง เราก็จะได้โต๊ดอีกนะคะ พี่น้องจ๋า พลาดแค่นิดเดียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ ส่วนล่าง ศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า ศูนย์เจ็ด มาตัวเน้นนะคะ ของพิเศษเนาะ แล้วก็ปกตินะคะ หกสี่เก้า หกสี่เก้า ถ้าตรงนี้เป็นเก้าเนาะ ที่แอดเขียนให้เนี่ย แปดไม่เอาเนี่ย ถ้าเป็นเก้านี้เราได้สามตัวเลยเนาะ สี่เก้าเก้าสี่ ตัวที่แอดเน้นให้ ให้ตัดด้วย มีใครได้ตัดไหมเนาะ พี่น้องจ๋า ถ้าตัดก็จะได้ สี่เก้า ด้วยนะคะ ตัวกลับด้วยเนาะ ส่วนล่าง หนึ่งหก แอดไม่มีนะคะ มีแต่ หนึ่งสอง ส่วน วี ไอ พี เนาะ สองเจ็ดส ม เจ็ดสามก็บ่มีเด้อพี่น้องจ๋าส่วนล่างศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็มาเด้งๆเลยนะคะพี่น้องจ๋ายินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายเนาะวันก่อนพาหลุดวันนี้เอาคืนนะคะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้เราก็ต้องเอาคืนเราต้อง ได้ทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนพลาดแอดก็เครียดเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า แต่เข้าใจเนาะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดแต่คนทำถ้าหลุด คิดแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเครียดกลัวพี่ๆกลัวพี่ๆ เอฟ ซี เสียตังค์ด้วยเนาะ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะ อ่า ไปตามต่อกันของวันที่ สิบ สิบหกนะคะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้ทั้งนอยไทยลาวเลยนะคะชนกันเนาะพี่น้องจ๋าก็ อ่าอย่าลืมนะคะอย่าลืม ใครที่ยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะสามารถเลื่อนดูได้เนาะแอดลงไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า อ่าในกลุ่มแอดก็ลงให้นานแล้วเนาะเลขทูปก็เช่นกันนะคะเลขทูปแอดก็ลงเฉพาะในกลุ่มเนาะ เหมือนวันนี้นะคะปังมากเลยแนวทางเลขทูป ฮานอย ฮานอยด้วยลาวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าโอ้สุดปัง มัดรวมห้าลาวก็มาเกือบสุดซอยเนาะ อันนี้มัดรวมห้าลาว พลาดเฉพาะ ลาว ลาว วี ไอ พี สามคู่นี้มา มาสี่รอบเลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าสนใจก็ทัก ไลน์มานะคะ อ่ะไปต่อกัน ไปต่อกันที่ฮานอยอ่าชุดโค้งสุดท้ายวันที่สิบหก ปีหกห้า ฮานอย ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวหนังสือก็ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ง่วงง่วงเหงาหาวนอนแล้ว กว่าจะได้แนวทางแต่ละตัวนะคะพี่น้องจ๋า บวกลบคูณหารจนดึก อ่ะอันนี้ชุดกัน สามตัว อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในวันนี้เนาะ แอดก็จะเน้นไปที่หนึ่งหก หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องจ๋าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนกลับหัวไว้ให้เนาะ สองสาม เก้าเจ็ด ชุดกันก็จะมีสี่ห้า สามแปด ห้าสอง สองเจ็ดนะคะ อ่า มาดูชุดสามตัวเนาะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวก็จะมี แปดหนึ่งหก ถ้าใครชอบแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ตัดด้วยเด้อพี่น้องจ๋า สายหนึ่งเนาะ เก้าสองสามนะคะ สองเก้าเจ็ด อ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูเนาะ อ่า พอได้ลุ้นนะคะ เป็นหกเจ็ดได้เผื่อหกเจ็ดมาอีกนะคะแอดก็เขียนกลับหัวไว้ให้ก่อนเนาะ อ่าหกกับเก้าเขียนใส่นี้แล้วกัน หกเท่ากับเก้านะคะเผื่อพี่น้องกลับหัวเอา อ่าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมเด้อนี่สองเก้านี่กับแปดหนึ่งนี่ตัดนำเด้อพี่น้องจ๋า มันอาจจะเป็นสองหกอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่า สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ